ศาลจังหวัดขอนแก่นนัดฟังคำพิพากษากรณี4ผู้ต้องหากลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงบุกทำลายสถานที่ราชการพร้อมกับเผาทรัพย์สินของทางราชการเสียหายโดยให้จำคุก
ครับ
13 ปี ทนายจำเลยเตรียมอุทธรณ์และประกันตัวครับ
ครับ
ที่ห้องพิจารณาคดีที่ชั้น 12 ที่ 12 ชั้น 2 ศาลจังหวัดขอนแก่นครับศาลได้นัดฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้อง 4 ผู้ต้องหากลุ่มคนเสื้อแดง
ครับ
ที่ร่วมชุมนุมบุกรุกเข้าไปในศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ครับ
ครับ
และได้บุกเข้าไปภายในตัวอาคารขว้างปาจนกระจกอาคารหลังเก่าแตกยับเยินพร้อมทั้งใช้ยางรถยนต์จุดไฟจนลุกไหม้
ครับ
ทำให้ข้าวของทรัพย์สินทางราชการเกิดความเสียหายครับโดยจำเลยที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้ง 4 คนประกอบด้วยจำเลยที่ 1 นายอดิศักดิ์วิบูลย์เลข
ครับ
ขออภัยครับวิบูลย์เสก
ครับ
จำเลยที่ 2 นายจิรัตน์ตระกูลสุมหาจำเลยที่ 3 นายสุทัศน์สิงห์บัวขาวและจำเลยที่ 4 นายอุดมคำมูลครับทั้งนี้ศาลได้ใช้เวลาอ่านคำพิพากษานานประมาณ 1 ชั่วโมงสรุปได้ใจความว่าในวันเกิดเหตุกลุ่มคนเสื้อแดงได้นัดชุมนุมกันจำนวนหลายร้อยคนบริเวณสวนสาธารณรัชดานุสรณ์ครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ติดกับศาลากลางจังหวัดขอนแก่นหลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนขบวนตรงไปยังประตูทางเข้าศาลากลางทิศตะวันตกซึ่งปิดล็อกอยู่แล้วร่วมกันฝ่าแนวกั้นที่มีสิ่งกีดขวางและกำลังเจ้าหน้าที่รัฐที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ในขณะนั้นหลังจากฝ่าแนวกั้นประตูเข้าไปได้แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือต่อนายพยัช ชาญประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นณขณะนั้นเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะยุติการสลายกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงที่แยกราชประสงค์ครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามครับแม้จะยื่นหนังสือข้อเรียกร้องเสร็จแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงก็ยังไม่ยอมออกไปจากศาลากลางจังหวัดยังชุมนุมกันต่อด้วยท่าทีที่รุนแรงเกรี้ยวกราดในระหว่างนั้นผู้ชุมนุมได้พยายามรุกคืบเข้าไปภายในตัวอาคารศาลากลางจังหวัด
ครับ
มีการนำยางรถยนต์ไปวางสุมจุดไฟเผานะครับซึ่งบางส่วนก็ขว้างปาขวดที่เชื่อว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในตัวอาคารด้วย
ครับ
บางก็หยิบก้อนหินก้อนอิฐตัวหนอนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับขว้างปาเข้าไป ทุบทำลายทรัพย์สินทางราชการทรัพย์สินของประชาชนโดยระหว่างการชุมนุมจนถึงเหตุการณ์จุดไฟเผาศาลากลางนั้นภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่บันทึกไว้ได้ทั้งหมดจากช่างภาพสื่อมวลชนหลายแขนง
ครับ
และจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของรัฐที่นำมาใช้สืบพยานในชั้นศาลปรากฏนะครับมีภาพของจำเลยทั้ง 4 ร่วมก่อเหตุอยู่ด้วยอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
แต่ละคนมีพฤติการกระทำผิดที่รุนแรงแตกต่างกันออกไป
ครับ
ดังนั้นศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยที่1ถึง4มีพฤติกรรมฐานความผิดหลายข้อหาครับ
ครับ
โดยเฉพาะการมีความผิดร่วมกันในข้อหาชุมนุมสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะตั้งแต่2คนขึ้นไป
ครับ
รวมกันบุกรุกทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นหรือของสาธารณประโยชน์หรือทำลายทรัพย์สินของแผ่นดิน
ครับ
จึงมีคำพิพากษาสั่งจำคุกจำเลยทั้ง4ในฐานความผิดหลายมาตราแตกต่างกันไปครับ
ครับ
โดยสั่งจำคุกจำเลยที่1รวมเป็นเวลา13ปี
ครับ
จำเลยที่2รวมเวลา13ปี จำเลยที่ 3 รวม 3 ปี และจำเลยที่ 4 รวม 3 ปี
ครับ
ทั้งนี้แม้จำเลยที่ 3 และ 4 มีโทษจำคุกเพียง 3 ปี แต่ก็ไม่มีเหตุให้รอลงอาญาครับ เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ชี้ให้เห็นว่าจำเลยทั้งสองไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายที่รู้อยู่แก่ใจว่าสถานการณ์การชุมนุมนั้นมีแนวโน้มลุกลามบานปลาย
ครับ
ส่วนด้านนายบุญยงแก้วฝ่ายนอกทนายความจำเลยได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวว่า หลังจากนี้คงต้องใช้สิทธิ์ต่อสู้นะครับในชั้นอุทธรณ์แต่มีปัญหากรณียื่นการประกันตัวผู้ต้องหาครับ
ครับ
ไม่สามารถใช้ตำแหน่งสสยื่นขอประกันได้เพราะหลังมีการรัฐประหารสถานภาพสสก็หมดสิ้นตามมีทางเดียวครับ
อ่า ครับ
คือนัดหารือญาติของผู้ต้องหา เพื่อหาหลักทรัพย์มายื่นขอประกัน ซึ่งยังไม่ทราบว่าต้องใช้หลักทรัพย์มูลค่าเท่าไหร่
ครับ
และตอบไม่ได้ว่าจะสามารถยื่นประกันได้เมื่อใด
ครับนะส่วนรายละเอียดความคืบหน้าก็ทางทีมข่าวก็จะติดตามรายงานมาให้ทราบกันต่อไปนั่นเองนะครับ
ครับผม